ผลงานคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวนวลจันทร์ กองวง หัวหน้าคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร ขอเสนอผลงานของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาแต้ ดังนี้ คณะทำงานขับเคลื่อนของเรามีอยู่ทั้งหมด 9 คน โดยดิฉัน นางสาวนวลจันทร์ กองวง เป็นหัวหน้าคณะทำงาน และนางธิดารัตน์ ภูบุลม เป็นคณะทำงานและเลขานุการค่ะ สถานที่ตั้ง ที่ศาลาประชาคมบ้านหนองเม็ก หมู่ 12 ตำบลนาแต้ อำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร การบริหารจัดการหนี้ ตำบลนาแต้ มีหนี้เกินกำหนดชำระ คิดเป็นร้อยละ ดังนี้ ลูกหนี้คงเหลือ ณ วันที่ 1 ตุลาคม 2567 จำนวน 471,252 บาท 64 สตางค์ ณ ปัจจุบันเดือนกรกฎาคม 2567 หนี้เกินกำหนดชำระจำนวน 6,850 บาท 68 สตางค์ ร้อยละหนี้เกินกำหนดชำระคิดเป็นร้อยละ 1.45% ค่ะ
ให้ไปไกล่เกลี่ยที่ศาล เพราะว่ามันเป็นทุกอำเภอ นี่แหละ ของเราแค่สอง เขาก็เลยยังบ่ส่งครับ เขาก็ให้โอกาส ก็เลยเป็นห่วง ก็เลยออกมาห่วงเอง ก็เลยออกมาติดตามเองนะคะ เพราะว่าเราต้องทำความเข้าใจตรงนี้ คือเป็นห่วงพี่น้อง สติ เป็นห่วง เป็นห่วง
ขอบคุณหัวหน้าที่ดูแล
สติเฮา เพราะว่าทุกครั้ง ทุกครั้ง
ที่ติดต่อได้
สามารถติดต่อได้ก็คือดี
บ่เป็นหยัง มีหยังติดต่อมาโลดค่ะ ยอมรับทุกอย่าง
ถ้าเฮาติดต่อบ่ได้ มันก็คือบ้านแพ้ เดี๋ยวนี้ตื่นโต ตื่นคือหยัง เห็นใบคำสั่งศาล บ่าย 3 มาหา เขาจะไม่ออกมาจาก พ.ส. เขาจะบ่ฮอด พ.ส. เขาจะมาตรงดิ่งมาหากลุ่ม
เขาจะมาหาก
ลุ่มเลย
ค่ะ อันนี้ก็โจะ
อันนี้ก็คือโจะไว้ให้ว่าให้ไปเคลียร์ ให้ไปเคลียร์ ของเฮานี่มันจะมีของกลุ่มบ้านไทยเจริญเนาะ
มันมาเคลียร์หลายเดือนเลย มันเลยมาสงัด
ใช่ ใช่
แล้วคนก็ตายหลายบาดนี้
ค่าเลย เงินค่าใช้จ่ายเนาะ เพราะว่าค่าฌาปนกิจ อสม.
ตายแต่ละคน
ตายแล้วก็บุญพ่อ ตายแล้วก็บุญพ่อ
อันนี้เงินมันสิไปไส มันก็เฮาก็เลยหยุดชะงักในตรงนี้
เอาประกันในหมู่บ้าน
มาในของบ้านหนองเม็กก็ยังเหลือคนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ของไทยเจริญ มันก็ยังมีสองกลุ่มเนาะ ยืมรอบใหม่สองกลุ่ม แล้วก็มีกลุ่มชาไข่มุก เพิ่นก็ขยายร้าน บัดนี้มันก็จะมีปัญหาคือมื้อนี้ไปถ่ายรูปก็จะมีปัญหาคือหยัง มีปัญหาอยากให้ขยายร้าน เพราะว่าบังหน้าร้าน หน้าบ้านเนี่ย บังหน้าบ้าน ก็ยาก
เอากลุ่มเฮานี่
แต่ว่าเขาก็โอเคอยู่ เขาก็สามารถอันนั้นได้
มันเคลื่อน
วันนี้ก็ขับเคลื่อน
วันที่ 10 นะคะ มันเคลื่อน
ให้ขับเคลื่อนวันที่ 10 นะคะ
ทันอยู่ดอกนะนางเนาะ
ให้ทันเนาะ
ข้อยก็สิได้ไปบอกงาน
ก็ขอขอบคุณมากนะคะที่กลุ่ม
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอทำความเข้าใจนะคะ การประชุมในการที่จะให้สมาชิกกู้ยืมเงินกองทุนนะคะ มีการตรวจสอบการดำเนินงานของสมาชิกที่จะกู้ยืม ว่าเขามีสถานะแบบไหนบ้าง หรือจะมีเงินมาใช้ในการกู้ยืม และลงพื้นที่ตามไปดูการดำเนินงานนะคะ หลังจากที่กู้ยืมมาแล้ว เราต้องลงไปดูว่าเขาทำโครงการแบบไหน ถึงจะได้อนุมัตินะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ ได้แจ้งเตือนการชำระหนี้นะคะ ก่อนครบกำหนด อันนี้ดิฉันได้ทำความเข้าใจให้แล้วนะคะว่าการทำงาน การส่งหนี้ เรากู้ยืมไปแล้ว ครบ 6 เดือน เราต้องชำระหนี้นะคะ ดอกเบี้ยร้อยละ 10 สตางค์ ต่อไปก็ถ้าเกินกำหนดมันก็จะเพิ่มดอกเบี้ยนะคะ ถ้าเราไม่ใส่ใจ ต่อไปนี้ ณ ขณะนี้มีระเบียบขึ้นมาใหม่ เขาตรวจสอบแม้กระทั่งรายได้ของกลุ่มที่กู้ยืม แล้วก็หนี้สินของกลุ่มที่กู้ยืม ไม่ว่าท่านจะยืมกองทุนไหนๆ ก็ให้ลงไปในโครงการนั้นๆ เลยนะคะ ต่อไปนี้ไม่ได้ยืมแบบที่ว่าง่ายๆ นะคะ อันนี้ก็ไม่ยาก ไม่ง่าย แต่ก็คำว่าคนที่ไม่เป็นก็คือยากนะคะ แต่ดิฉันก็ฝึกให้ทุกกลุ่มที่ลงมาในกู้ยืมของกองทุนหมุนเวียนนี้นะคะ แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี สมาชิกประเภทบุคคลธรรมดา จำนวน 3,030 คน คิดเป็นร้อยละ 84.45 เปอร์เซ็นต์ สมาชิกประเภทองค์กร จำนวน 13 กลุ่มองค์กร องค์กรระดับหมู่บ้าน จำนวน 12 องค์กร จำนวนระดับตำบล 1 องค์กร สำหรับประเภทโครงการเงินทุนหมุนเวียนของตำบลนาแต้ ได้รับอนุมัติ 10 โครงการ รวมประมาณที่กู้ยืม 1,480,000 บาทถ้วนนะคะ ประเภทเงินอุดหนุนที่ได้เอาออกมา เงินอุดหนุนนี้ออกมาที่ว่าฝึกอบรมอาชีพโน่นนี่นั่นให้กับกลุ่มสตรี หรือกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทั้งตำบลนาแต้ และครั้งสุดท้ายที่ได้จัดรวมกันทั้งอำเภอ แต่ของตำบลนาแต้ก็ได้ฝึกอบรม แปรรูปทำขนมกะหรี่ปั๊บ ปั้นสิบเนาะ กะหรี่ปั๊บนะคะ แล้วก็หลายๆ อย่างที่ฝึกอบรมมานะคะ ทุกครั้งนะคะ ของสตรีเราได้รับความรู้ ได้รับความอนุเคราะห์จากของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาตลอดนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรของตำบลนาแต้ สตรีตำบลนาแต้ เราได้รับความร่วมมือมาตลอด การส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวนหนึ่งกลุ่ม คือต่อยอดร้านชาไข่มุก ได้รับอนุมัติเงินกู้ยืมในโครงการจำนวน 90,000 บาท ส่งเสริมสนับสนุนสมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีเป็นจำนวนอาชีพ และมีผลผลิตภัณฑ์ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าโอท็อปแล้ว และก็สามารถติดต่อได้นะคะ ถ้าเราอยากเอาไปทำเบรก การจัดการอบรมนะคะ ทุกครั้งเราก็สามารถติดต่อร้านชาไข่มุกนี้ได้ เพราะว่าเขาจะต่อยอดได้ด้วยการทำขนมต่อไปนะคะ หลายๆ อย่างที่ฝึกอบรมมานะคะ ทุกครั้งนะคะ ของสตรีเราได้รับความรู้ ได้รับความอนุเคราะห์จากของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีมาตลอดนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอะไรของตำบลนาแต้ สตรีตำบลนาแต้ เราได้รับความร่วมมือมาตลอด วิธีการการดำเนินงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะคะ มีกิจกรรมหลายๆ กิจกรรมนะคะ 1 2 3 4 นะคะ รับสมัครสมาชิกสตรีตั้งแต่อายุ 15 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ไม่ว่าได้งบประมาณมาเท่านี้เท่านี้ เราก็ประชาสัมพันธ์ อย่างเช่น กลุ่มไลน์นะคะ ไลน์อำเภอ ไลน์ตำบล ไลน์ส่วนตัวนะคะ ไลน์หมู่บ้านนะคะ เราก็ประชาสัมพันธ์ว่าได้งบประมาณมานี่ ได้งบประมาณสนับสนุนมา ได้งบประมาณมา กู้ยืมมานะคะ มีเท่านี้เท่านี้นะคะ ก็ขอทำความเข้าใจ ดิฉันก็บอกเบอร์โทรไป ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ ดอกเบี้ยร้อยละ 10 สตางค์ต่อปีนะคะ อันนี้นะคะ การตรวจเยี่ยมนะคะ การติดตามและลงไปตรวจเยี่ยมของกลุ่มที่กู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนนะคะ ทำจริงทุกโครงการนะคะ และพร้อมกับทีมงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี พร้อมกัน พร้อมเพรียงกันนะคะ ที่ลงไปตรวจเยี่ยม ทางสมาชิกเขาก็ดีใจนะคะ ที่เห็นคณะขับเคลื่อนได้ลงไปดูแล แล้วก็ลงไปตรวจเยี่ยมนะคะ ประเภทผลงานเด่นนะคะ ที่ได้กู้ยืมเงินกองทุนหมุนเวียนมาแล้วนะคะ เป็นกลุ่มบ้านหนองแสงนะคะ กลุ่มปุ๋ยเกษตรอินทรีย์นะคะ กลุ่มปุ๋ยเกษตรอินทรีย์นี้นะคะ ได้กู้ยืมมาเงิน 150,000 บาทนะคะ สามารถต่อยอดได้ 61,000 เขาก็ประกวดได้ประเภทกลุ่มอาชีพนะคะ ได้รางวัลที่ 1 ระดับจังหวัดนะคะ อันนี้เป็นผลงานเด่น ดิฉันส่งเขาเข้าประกวดนะคะ ภาคภูมิใจนะคะ ที่เขามีกลุ่มเกษตรอินดี้ และดิฉันก็ได้สามารถต่อยอดให้เขา และก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ และก็พาเขามาจดทะเบียนลงโอท็อปนะคะ เป็นโอท็อป และก็มีการออกบูธนะคะ มีการออกบูธและเป็นช่องทางการตลาดนะคะ ขายสินค้า ไม่ว่าตะกร้าหวาย ไม่ว่าการแปรรูปนะคะ ของขนม หรืออาหาร ประเภทอาหารนะคะ แล้วก็ทุกวันของประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านข้างหอประชุมอำเภอคำตากล้า และก็อยู่บิ๊กซีนะคะ เดือนละ 3 วันจัดบูธนะคะ การออกขายอยู่ข้างในในบิ๊กซีนะคะ 3 วันเนี่ยก็ทำรายได้ ทำรายได้ให้กับกลุ่มและสมาชิกของสตรีทุกคนที่นำสินค้าเข้าไปจำหน่าย ในปี 2566 ทางคณะทำงานขับเคลื่อน ขอรับเงินสนับสนุนฝึกอบรมด้านอาชีพทำกระเป๋าเสื่อกก จากมูลนิธิสุพรรณนิมิตร ณ ตอนนี้คณะทำงานขับเคลื่อน ได้ขอรับเงินสนับสนุนงบประมาณจาก อบต. นาแต้ ฝึกอบรมทำขนมกะหรี่ปั๊บ งบประมาณ 25,000 บาท และขอรับการสนับสนุนจากสำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร ฝึกอบรมด้านอาชีพ สานตะกร้า หวาย ไม้ไผ่ งบประมาณ 53,000 บาท เป็นการส่งเสริมอาชีพ และต่อยอดให้กับสมาชิกที่กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี และสตรีทั่วไปในตำบลนาแต้ค่ะ คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนาแต้ ขอบคุณค่ะ